ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วช่วยกัน ช่วยกัน ไม่ส่งเลขบัญชีกันนะ เพจนี้คือเพจจริงนะครับ วันนี้วันที่สิบแปดเอ่อวันที่เดี๋ยวนะ วันนี้วันที่ยี่สิบหกเป็นวันอาทิตย์เวลา สิบแปดสามสิบสี่นาที แจกเครดิตฟรีหน่อยเดี๋ยวช่วยกันแชร์ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดให้นะเดี๋ยวจะจัดเดี๋ยวจะจัดแจกให้ นะครับแต่ต้องต้องให้ทุกคนรู้ด้วยนะอันนี้อันนี้คือไลฟ์สดจริงนะครับไม่ใช่ไลฟ์สดแบบไลฟ์สดแบบที่เขาก๊อปเทป ช่วยช่วยกันแชร์เวลาตอนนี้ สิบแปดสามสิบสี่ นาทีนะครับวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดก็คือ หกโมงสามสิบสี่ นาทีวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับที่ยี่สิบหกกรกฎาคม นะครับ <coughs> ช่วยกันแชร์ก่อนเด้อ ใครส่งเลขบัญชีผมบล็อกนะครับ ใครส่งเลขบัญชีผมบล็อกเลยนะ อืม โดนไปเว็บหนึ่ง โดนไปเว็บยูฟ่าโกงป้าเสียโกงครับผม อ่ะใครช่วยกันแชร์แล้วเดี๋ยวผมจะจับขึ้นกล้องนะแล้วคนคนนั้นจะได้นะ ผมจะแจกคนละห้าพันสิบคนนะ เอ้ยคนละห้าพันยี่สิบคนนะ อ่ะใครโดนโกงมารวมวันนี้ช่วยกันแชร์ด้วยนะอ่ะผมจับใครผมจับใครขึ้นกล้องนี่ เสียชวนพวกสามร้อยแจกฟรีหนึ่งพันได้จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะจับขึ้นกล้องเลยเนี่ยไอคนที่คนที่โดนอย่างเงี้ยเนี่ย อ่ะ มาขึ้นกล้องมาเบนยามินสมายขึ้นกล้องมาแล้วเอาไปห้าพัน เสียครับพวกที่มาชวนแล้วบอกสมัครสามร้อยแจกฟรี หนึ่งพัน ถอนได้เลยมันจริงไหมไม่มีจริงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่มีจริงนะครับ โดนโกง สองหมื่น ครับ อ่าใครใครตอนนี้นะใครใครที่จะเข้ากล้องได้มันต้องขึ้นผู้แชร์นะครับ อ่าเนี่ยอ่าผมเรียกขึ้นขึ้นกล้องนะครับไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นได้ไหมเขาอัพโหลดเขาอัพโหลดหรือเปล่านะ คุณอัพโหลด คุณอัพโหลด Facebook ของคุณหรือเปล่าถ้าคุณอัพผมชวนคุณไปแล้วนะ เนี่ยอย่างเงี้ยอัพโหลดแล้วไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้น เปิดกล้องเลยเหรอโป้อยู่ เนี่ยก็เปิดกล้องเนี่ยผมก็เปิดผมก็ชวนเปิดกล้องแต่พวกคุณจะเข้าได้ไม่ได้เราไม่รู้ ต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็นเฟซจริงนะไอ้เพจจริงเพจเดียวนะครับไม่มีเพจอื่นเดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าดูยังไงนะ อ่าขึ้นขึ้นกล้องไม่ได้สักคนนะครับ อ่าช่วยกันแชร์ให้ครบหมื่นกันนะครับผมจะสอนวิธี วิธี วิธีดูเว็บพนันที่โกงไม่โกงนะครับอ่ะ อันดับหนึ่ง คุณอย่าเชื่อ ไลน์แอดที่เขาปักหมุดอย่าเชื่อ ไลน์แอดที่เขานำคลิปคลิปผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอคลิปนี้จบเนี่ยก็ต้องมีคนเอาไป stream ช่วยกันแชร์ก่อนแล้วเดี๋ยวแจกแจกอยู่แล้วใครอยากได้ใครอยากจะให้เครดิตฟรีใครอยากจะได้อะไรเดี๋ยวจัดให้ตอนหลังนะ ช่วยกันแชร์ว่าแคปชั่น ตัวจริงไม่ใช่เทปอันเนี้ยอืม นะครับ อืม ช่วยกันก่อนนะใครไม่ช่วยก็อดนะครับเนี่ยไม่ขึ้นผู้แชร์สักคนนะครับ นะครับ อ่าผมจะสอนวิธีดูให้นะ นี่ สมมุติว่าเขาปักหมุดปักหมุดปักหมุดเป็นลิงก์พนันที่โกงๆนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยที่จะเล่นพวกยูฟ่าที่จะเล่นพวกอะไรแล้วระวัง ไลน์แอดปลอม นี่นะครับอย่างเนี้ยที่ผมปักหมุดไว้เนี่ยผมจะปักหมุดอย่างนี้เลยแล้วคุณเข้าไปเอาไลน์กับเขาเองนะครับเนี่ยผมจะปักหมุดอย่างนี้เลยคือเป็น ดับเบิลยู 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 จี พี บี Vegas เลยนะครับ แล้วคุณดูยังไง นะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับช่วยกันแชร์กันนะ อืม ใครต้องบอกก่อนนะใครที่เล่นอยู่แล้วโดนโกงจากไอ้พวกเว็บเดี๋ยวนี้เว็บที่มันเปิดมาอย่างเงี้ยมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันเปิดมาแบบต้มตุ๋นเงินคนก็คือแบบว่า มีสองมีเงินหมื่นหนึ่งไปเป็นเอเจนต์แล้วก็มาแบบว่า มาแบบคนสมัครเข้าไปก็เติมเครดิตให้เขาแต่เวลาคนได้แล้วไม่ได้เงินเนี่ยแหละไอ้พวกนี้มันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นที่ ที่ หลักๆอยู่ต่างประเทศเนี่ยคือไม่ได้แนะนำนะต้องบอกบอกคือคนเล่นอยู่แล้วก็คือไม่อยากให้โดนโกงคนที่ไม่ได้เล่นก็อย่าเสือกเข้ามาเล่นเพราะการพนันเนี่ย มันเป็นแบบว่ากินใจคนน่ะ อืม นะครับ นะ เคยโดนโกงเจ็ดเจ็ดอัพไอ้พวกเนี้ยไอ้ที่อยู่ใน Google อยู่ในอะไรอย่าไป search หานะครับนะ นะครับเดี๋ยวผมจะแจกให้พันแถมพันนะครับ ดับเบิลยู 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 จี พี บี Vegas เนี่ย นะครับถ้าเว็บ จริงๆหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นี่ มีผู้หญิงด้วยเห็นไหม นี่ นี่คือจริงๆนะครับเราเข้าไปแบบนี้นะครับนี่แล้วเราเห็นไลน์แอดเราก็ add ไปกันเอาเอง นะครับเราเข้าไปเป็นแบบนี้อย่าไปอย่าไปอย่าไปเข้าแบบที่เขานำคลิปไป stream มีญาติบอกญาติมีเพื่อนบอกเพื่อนด้วยนะอย่าไปโง่คนโดนโกงเยอะแยะมากไม่รู้จะทำยังไงแล้วพอโกงก็บอกว่าเสี่ยโป้ต้องรับผิดชอบเสี่ยโป้รับผิดชอบบ้านป้ามึงนี่ เสี่ยโป้รับผิดชอบบ้านป้ามึงเนี่ย เสี่ยบอกวันที่ด้วยวันนี้วันที่ยี่ ยี่สิบหกกรกฎาคม เวลา สิบแปดสี่สิบ นาที วันอาทิตย์ นะครับผมไม่เคยไปชวนไม่เคยไปทักแชทใครให้ไปเล่นนะต้องบอกเลยไอ้พวกทักแชทไปบอกสมัครพันได้ห้าพันได้หมื่นได้สามหมื่นกู้เงินอะไรไม่มีไม่มีไม่ต้องหวังเลยจากผมอะ เบียร์ขึ้นไปเอาบุหรี่หน่อยดิเบียร์ เบียร์ ขึ้นไปเอาบุหรี่ให้ผมหน่อยดิ ในห้องอะ คือเราดูเราเราดูคือโกงนี่หมายถึงว่าคือเขาเข้าไปเข้าไปเนี่ยแล้วเขาแบบว่า เราฝากตังไปแล้วเราถอนตังไม่ได้เราโดนบิดเราเล่นได้แล้วเราไม่ได้ตังค์มันจะเป็นแบบนี้ไอ้พวกเว็บต้มตุ๋นเนี่ยแต่ถ้าเป็นจากต่างประเทศอะไรพวกเนี้ย มันไม่โกงเรา เราได้กี่ล้านมันก็จ่ายกี่ล้านผมจึงบอกว่าอย่าเป็นเหยื่อของไอ้พวกนี้ มันอยู่ในประเทศไทยนี่แหละมันก็เอาคลิปคลิปคลิปเก่าผมคลิปเก่าผมมา stream ใหม่เพราะความน่าเชื่อถือของผมมีเยอะทุกคนเนี่ยต่างไหล ทุกคนเนี่ยที่ที่เป็นคนเล่นเนี่ยต่างไหลเข้าไปในที่ ที่ที่ผมบอกมันก็เลยทำตามกันเอาลิงก์ ไอ แอด มานำคลิปเก่าผมมา stream พวกไม่รู้ว่าคิดว่าผมเป็นผมไลฟ์อยู่แต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันเอาคลิปเก่าเนี่ยไป stream ใหม่ได้มันปักวันเวลาเลยคุณดูคุณต้องบอกญาติพี่น้องด้วยว่าคุณดูคุณดูที่ คุณดูที่ Facebook Facebook Page เนี่ยถ้าเพจเนี่ยผู้ติดตามผู้ติดตามไม่ถึงสองแสนก็ไม่ใช่ผมแล้วแสนฝ่าเนี่ยของผมเพิ่งสร้างมาเนี่ยสร้างมาไม่ถึงเดือนก็แสนฝ่าแล้ว แล้วไอ้เฟซจริงๆของผมเนี่ยผู้ติดตามล้านหก ล้านหก นะครับ คลิปน้องออยมายังเสียน้องออยพ่อมึงนี่ พอได้แล้ว ผมอยากให้เห็นทุกคนเห็นของจริงๆนะ เนี่ยของจริงๆหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นี่ นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ใครไปเล่นเด็ดขาด นะครับเพราะอะไรเพราะ คุณเล่นได้คุณก็ไม่เลิกคุณก็หมดตัวอยู่อย่างนั้นน่ะคุณเล่นได้ปุ๊บคุณก็อยากได้อีกก็กลับไปเล่นอีกเพราะการพนันกินใจคนแต่ผมแนะนำที่คนที่โดนโกงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ คือเราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เลยเราอย่าไปเข้าที่ ไลน์ แอดเพราะมันจะโดนต้มตุ๋นเงินผมเตี่ยแจ้งความไปไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ก็คือหาตัวพวกมันไม่เจอเพราะดิจิตอลเนี่ยมันไปไกลอืม นะครับเอาใครแชร์แล้วนะครับ ใครแชร์แล้วนะครับ ผมจะบอกให้ จี พี บี Vegas เนี่ย ให้คนละฝากพันได้พันเนี่ยเดี๋ยวผมโทรให้เลยนะครับ ใครจะไปก็ ไลน์ แอดผมไม่บอกนะครับผมไม่แนะนำให้ใครไปคือ ไลน์ แอดผมไม่บอกผมปักเว็บให้คือปักเว็บให้คือคุณเข้าไปที่ หมด ดับเบิลยู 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 จี พี บี Vegas เป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับแล้วคุณเข้าไปหา ไลน์ แอดกันเอาเอง ผมไม่แนะนำนะครับก็คือถ้าคุณอยากจะเล่นคุณไปเล่นกันเอาเองคุณอยากจะอะไรคุณไปเอากันเอาเองคือ ผมแค่บอกว่าที่ที่ไม่โกงคือตรงนี้ เหลือเหลือกี่ตัว
สองครับ
เออไม่เป็นไร นะครับอืม อันนี้คือของจริงไลฟ์สดจริงๆนะไม่ใช่ไลฟ์สดไอ้นี่ เล่นแล้วไม่ได้หนูก็หยุดแล้ว ผมโดนโกงไป สามพัน ครับได้เครดิตฟรีไหมครับสมัครไม่เป็นครับแชร์แล้วครับใครแชร์แล้ว คือทุกวันเนี้ยคนเนี่ยกลัวโดนของปลอมแต่เนี่ยคือของจริงที่ออกจากปากที่ออกจากปากแล้วก็คือแบบว่าบอกทุกอย่างคือคุณดูที่เพจถ้าเพจร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยพันสองพันห้าพันเนี่ยคุณตัดทิ้งได้เลยว่าไม่ใช่ผมนะครับแล้วเพจอื่นเพจที่เฮียอะไรที่เอามาไลฟ์ก็ก็มันเป็นเว็บต้มตุ๋นทั้งนั้นคุณ search Google คุณก็โดนต้มตุ๋นทุกวันนี้มันต้มตุ๋นทุกรูปแบบอ่ะ อืม นะครับ แล้วคนที่โดนโกงก็ไปแจ้งความด้วยนะต้องบอกคนที่โดนโกงก็ไปแจ้งความด้วยนะถ้าไม่แจ้งก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ อืม คือของจริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือของจริงตอนนี้เวลา สิบแปดสี่ห้า สิบแปดสี่ห้า เนี่ย คุณก็ดูเวลาตามที่มือถือคุณน่ะ สิบแปดสี่ห้า วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกใช่ไหม นะครับอันนี้คือไลฟ์จริงๆ ผมไม่แนะนำให้ใครเล่นการพนันแต่ผมแนะนำคือคนเล่นอยู่แล้วก็คือที่ที่ไม่โกงนะครับโดนโกงแสนสองแจ้งถอนไม่ได้ครับพี่เนี่ยอย่างเงี้ยดูดิ เนี่ย เนี่ย อืม อืม เนี่ยแล้วผมทำยังไงอ่ะผมก็ต้องออกมาพูดทุกวันทุกวันทุกวัน คุณก็ไม่ฟังคุณก็ไม่ฟังคุณก็จะโลภมากสุดท้ายก็โดนล่ามหาย อืมโดนต้มโดนตุ๋น นะครับ ใคร จี พี บี Vegas ร้อยได้ร้อยพันได้พันห้าร้อยได้ห้าร้อยไปเลยครับ แจ้งความได้เหรอคะแจ้งความได้สิครับแจ้งความก็คือเราไม่ได้เล่นน่ะเราไม่ได้เล่นแต่เราไปฝากเราไปเขาแนะนำมาว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราไม่ได้เล่นน่ะอืมแต่ถ้าเราได้เล่นเราก็ติดคุกเองข้อหาแจ้งความเท็จนะครับ อืม ฝากแล้วถอนได้เลยป่ะครับผมไม่รู้ครับคุณต้องเข้าไปกันเอาเองผมผมไม่แนะนำไง ก็คือคุณจะไปอันนี้คือคือสิ่งที่ผมเล่นเคยเล่นอยู่และเล่นอยู่นะครับ อืมหน้าตาจะมีผู้หญิงสองคนแบบนี้ อืม อืม นี่คือที่ที่ไม่โกง นะครับแล้วก็ผมไม่แนะนำนะครับว่าให้ใครไปนี่แต่ผมไม่แนะนำให้ไม่โดนโกงแค่นั้นเอง อืมปักให้หน่อยค่ะเสียปักไว้อยู่แล้วนั่นไง ดับเบิลยู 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 จี พี บี Vegas ผมโดนแดกไปแสนครับ อืมคุณโดนแดกที่ไหนผมก็ไม่รู้หรอกเพราะคุณไปเล่นกันเอาเองนะ ไม่เกี่ยวกับผมแล้วผมก็ไม่เคยแนะนำให้ใครไปเล่นไม่เคยทักแชทถ้าคนทักแชทนี่คือผีเลยปลอมเลย อืม นะครับ ผมบอกไว้แค่นี้นะครับ